สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับซื้อขายเหรียญนะครับ SaranromCoinChannel YouTube นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ Line ID 0954124443 นะครับเน้นติดต่อทาง Line นะครับส่งรูปเหรียญของท่านไว้นะครับแล้วผมจะตอบกลับช่วงดึกๆของทุกวันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีพัสดุมา1กล่องนะครับส่งมาขายนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ คือที่ไม่แน่ใจคือผมจำไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามีสอบถามแล้วก็มีส่งเหรียญกันเข้ามาเยอะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ จากจังหวัดอยุธยานะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อครับคล้ายครับคานะครับเพราะว่าอันนี้ผมเห็นรายการแล้วนะครับเพราะว่าที่ผมไม่มั่นใจเพราะอะไรเพราะว่าแบบบางทีคุยกันแล้วก็คุยกันติดต่อทางไลน์ครับคุยกันแล้วก็ข้อความขาดหายไปนะครับแล้วก็ผมนึกว่าไม่ส่งเหรียญมาแล้วนะครับนึกว่าเพื่อนๆหรือว่า FC ไม่ได้ขายนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดตามต่อนะครับแต่ว่าเนี่ยพอมาก็ส่งเหรียญมาโอเคนะครับก็น่าจะตกลงคุยกันนะครับเพราะว่ามีราคามีอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับนี่นะครับเหรียญ มีเหรียญ10ปี41มีเหรียญ10เจ้าฟ้าเพชรรัตน์มีเหรียญ10ออมสิน เหรียญ1บาทเดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่านะครับ ก็ผมพอนึกออกแล้วนะครับเพราะว่ามีเหรียญกาญจนาด้วยนะครับก็เคยคุยไว้นานแล้วนะครับกับคุณพี่ท่านนี้นะครับผมก็เสนอราคาไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พี่เขาส่งมาให้นะครับ อ๋อโอเคนะครับผมจำได้แล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนสี background หน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวดูแกะนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับว่ามีเลขที่บัญชีมาไหม โอเค ถูกต้องนะครับถูกต้องถ้าแบบนี้ก็คือตกลงนะครับมีบัญชีธนาคารออมสินมานะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อพี่เขานะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับตัวนี้จะราคาไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่า น่าจะติดมาด้วยนะครับติดเหมามานะครับแล้วก็ ขอแกะให้หมดก่อนเลยแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญ1บาทครุฑนะครับ เหรียญกาญจนาเนี่ยเหรียญเล็กนะครับแต่ว่ามันเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนี่ยครับผลิตออกมาเยอะนะครับอันนี้หน้าเหรียญ150 บาทนะครับ ราคาจะไม่สูงนะครับ นี่นะครับ ปกติถ้าเป็นเนื้อเงินขัดเงาหรือว่าเป็นวาระอื่นๆน่ะถ้าเป็นเหรียญ150อ่ะนะครับราคาจะสูงนะครับตัวนี้ราคาไม่สูงเลยนะครับ เหรียญ150นะครับเกินหน้าเหรียญ150มาไม่เท่าไหร่นะครับราคาซื้อขายในกลุ่มนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกซึ่งผลิตออกมาเยอะนะครับอันนี้ได้มา1เหรียญนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นนี่ซองขาดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเป็นเหรียญ ฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีนะครับ หน้าเหรียญ600นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีใบ เซอร์มา โอเคนะครับใบเซอร์ตรงปกนะครับจำนวนการผลิต 66,000 เหรียญนะครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ เป็นเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับเหมือนเหรียญบางเหรียญนะถ้าเป็นพวกเหมือนวาระเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ นิกเกิล20 บาทอ่ะหน้าเหรียญ20 บาทราคาจะไม่สูงเลยนะครับผมจะไม่ค่อยซื้อเลยนะครับถ้าซื้อก็จะเน้นเหมาจำนวนเยอะๆเน้นซื้อราคาหน้าเหรียญนะครับเพราะว่าหน้าเหรียญ20 บาทวาระเนี่ยนะครับในกลุ่มซื้อขายขายกันไม่ถึง25ไม่เกิน30 บาทนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ราคามันไม่สูงจริงๆนะครับ ถ้าตัวไหนซื้อได้ผมซื้อแน่นอนนะครับนี่ก็2รายการละ ดูเหรียญครุฑ มีเหรียญ1บาทครุฑมานะครับ นี่นะครับ ก็คละสภาพกันนะครับเห็นไหมครับมีบินมีอะไร ก็ลองส่งมาดูนะครับ มีขาแว่นบ้างไม่มีบ้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ จากอยุธยานะครับส่งมานี่นะครับก็17เหรียญไม่ต้องนับนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปนับเองเดี๋ยวเวลาจะเยอะเกินไปนะครับแล้วก็มีเหรียญที่ระลึก วาระนี้นะครับ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์80 พรรษานะครับนี่นะครับพระชนมายุ80 พรรษา เจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ1ใน61แบบ61วาระนะครับ นี่นะครับก็ได้มา3เหรียญนะครับก็โอเคตรงตามที่ลืมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญ10ปี41นะครับก็มีมาด้วย1เหรียญนะครับเนี่ยครับเหมือนกรณีแบบเนี้ย เพื่อนๆหรือว่าท่านที่รับชมช่องของผมอยู่นะครับเหมือนมีเหรียญ41สักเหรียญหนึ่งนะครับตัวเนี้ยเหมือนผมซื้อ80 บาทท่านมีเหรียญหนึ่งอาจจะ ไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับ ผมอยากให้ท่านเก็บไว้ก่อนเก็บสะสมแล้วก็ดูรายการอื่นๆไปด้วยนะครับเหมือนตัวเนี้ยเผื่อมีนะครับแล้วก็ลองดูคลิปของผมนะครับแล้วก็ดูที่ผมรีวิวว่า ผมรับซื้ออะไรมาบ้างนะครับบางอย่างเหมือนตัวเนี้ย ผมก็ไม่เคยทำคลิปรับซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวอย่างเหรียญผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อแต่ว่ามีพี่เขาเสนอราคามาไม่ใช่เสนอราคามาเสนอส่งรูปมาให้ผมดูนะครับซึ่งผมดูแล้วผมก็ สามารถน่าจะขายต่อได้ไม่ยากนะครับแล้วก็คุยราคากับพี่เขาพี่เขาก็ตกลง ก็โอเคนะครับแทนที่ว่าจะได้ส่งตัวนี้มาแค่อย่างเดียวนะครับก็คุยกันไปคุยกันมาก็มีเหรียญนี้ด้วยมีเหรียญนี้ด้วยแล้วก็หลายๆเหรียญนะครับนึกออกไหมครับว่าหลายๆเหรียญมันจะคุ้มค่ากว่า ส่งตัวนี้มาเหรียญเดียวหรือว่าส่งมาแค่เหรียญครุฑมาแค่3เหรียญอะไรแบบเนี้ยนะครับก็สำหรับบางท่านที่ส่งรูปมาเยอะๆนะครับแล้วบางรายการผมไม่ได้รับซื้อนะครับท่านก็ไม่เป็นไรท่านเก็บไว้ก่อนนะครับบางรายการที่ผมรับซื้อเหรียญไหนที่ผมรับซื้อผมก็จะบอกนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนรอ เผื่อท่านไปเจอเหรียญพวกนี้เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยมีเข้ามาอีกมีเข้ามาอีกนะครับก็ค่อยส่งมาขายพร้อมกันได้นะครับมันจะได้คุ้มค่าส่งแล้วก็ท่านก็จะได้เงินที่เพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับก็ มันก็ความหมายมันมีอยู่แล้วอ่ะคือจะได้คุ้มค่าจัดส่งนิดนึงนะครับก็หวังว่าท่านหลายๆท่านคงจะเข้าใจนะครับว่า เก็บให้ได้นิดนึงนะครับสักเท่าไหร่ดีสักนิดนึงอ่ะเพิ่ม ให้ได้สักชุดหนึ่งก็ได้ผมเอ่ยคำไม่ถูกนะครับแล้วก็ค่อยส่งมาขายนะครับเหรียญนู้นนิดเหรียญนี้หน่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งวันนี้ได้เหรียญอะไรบ้างนะครับจากอยุธยานะครับได้เหรียญครุฑ17 17เหรียญนะครับผมยังไม่ได้นับนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็น ตัวนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับไม่มีราคาหน้าเหรียญนะครับตัวนี้ราคาไม่สูงนะครับผมก็ช่วยซื้อเหมาๆกันมากับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หลายๆตัวนะครับ แล้วก็มีเหรียญ10 บาท BC1 นะครับตัวเนี้ยเหรียญหมุนเวียนที่ผม เน้นรับซื้อก็คือเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยเพราะว่า เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยเนี่ย เพื่อนๆที่รับชมหรือว่า FC ของผมอ่ะมีโอกาสเจอกันเยอะที่สุดนะครับผมก็เลยเน้นรับซื้อตัวนี้นะครับปี 41 แล้วก็อีกหลายๆรายการนะครับส่วนบางท่านมีพวกเหรียญที่ระลึกแบบนี้นะครับก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับถ้าผมซื้อได้ก็คือผมซื้อนะครับเหมือนเหรียญเนี่ย นะครับซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับราคาก็คุยกันนะครับถ้าพี่เขาพอใจยินยอม ในราคาที่ผมเสนอไปผมก็ซื้อนะครับซึ่งการเสนอราคาบางครั้งมันก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับผม ไม่ได้เก็บสะสมทุกเหรียญผมจะเก็บสะสมบางเหรียญแล้วก็ที่ผม ซื้อมาเพื่อที่ผมจะมาขายต่อขายแบบขายอีกทีนึงอะนะครับซื้อมาขายไปนะครับเพื่อ พอผมขายไปแล้วผมก็มีกำลังซื้อที่เพิ่มมากขึ้นผมสามารถซื้อของเพื่อนๆเข้ามาได้เยอะไม่จำกัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับคือการซื้อมาขายไป ผมได้ช่วยซื้อของเพื่อนๆที่ไม่มีแหล่งที่จะขายนะครับอันนี้ก็คือช่วยซื้อในราคาที่ผมสามารถไปขายต่อได้แล้วก็ ช่วยซื้อในราคาที่เพื่อนๆแบ่งปันให้ผมได้นะครับอาจจะไม่สูงเท่าราคาที่ในท้องตลาดที่ขายกันนะครับแต่คือก็กลับไปข้อเดิมนั่นแหละครับก็คืออยากให้เข้าใจผมนะครับเพราะว่าผมซื้อมาขายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือที่ได้มาในวันนี้นะครับก็ มารีวิวให้ดูนะครับว่า เหรียญบางรายการที่ผมไม่ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อก็สามารถส่งรูปมาให้ดูได้นะครับ แต่ท่านต้องยอมรับด้วยว่าส่งมาแล้วไม่ใช่ว่าผมจะซื้อทุกรายการนะครับคือตัวไหนผมซื้อได้คือผมซื้อเหมือนเช่นแบบนี้นะครับเนี่ยผมซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจำช่องผิดนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ SaranromCoinChannel YouTube นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ Line นี้ ตอนนี้มี Line นี้ Line เดียวนะครับแต่ก็ยังติดต่อได้นะครับเพราะว่ามีสมาชิกมี FC ใหม่ๆทักผมเข้ามาทุกวันนะครับผมยังไม่ได้กดรับเป็นเพื่อน ไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง LINE แต่ก็ ท่านสามารถส่งรูปมาให้ผมได้นะครับยืนยันแน่นอนนะครับเพราะว่ามีข้อความใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับรายการเหรียญที่ FC จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งมาขายนะครับก็ดูเป็นความรู้นะครับแล้วก็ถ้าไปเจอเราก็เก็บไว้ถ้าไปเจอในราคาที่ ต่ำกว่าที่ผมรับซื้อท่านก็ซื้อมาขายผมได้นะครับแต่ท่านต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าผมรับซื้อตัวไหนบ้างจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วท่านจะไม่ขาดทุนนะครับ ประมาณนี้นะครับมาแนะนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับนี่สวัสดีครับ